นครพนม
นี่อันนี้คือหางฮะ อันนี้คือหาง
วัว
ซุปหางวัว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ บ่ายคล้อยฮะ แต่ว่าผมกับพี่โดโด้ยังไม่ได้ทานข้าว พ่อลูกมาหาข้าวกลางวัน วันนี้ก็เลย พา คุณแตงหวาน มาที่นี่ฮะ ร้านข้าวหมกไก่ เตาถ่านสูตรลับความอร่อย 60 ปี เขามีซุปหางวัวซุปเนื้อซุปไก่ด้วยนะ ซากินะ ข้าวหมกไก่เตาถ่านอ่ะเข้ามาดูกัน โตมาหาที่นั่ง โดนนั่งตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขอถ่ายคลิปให้น้องโดโด้หน่อยอาโดนั่งเลยครับ โดทานอะไรดี
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ แล้วก็มีซุปหางจานใหญ่ถ้วยใหญ่ไหม เปล่านึกว่าจะสั่งคนละถ้วยหรือสั่งถ้วยเดียวกินสองคนดี
ถ้าทานใช่
ใหญ่ใหญ่ไหม
ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะประมาณถ้าข้อกลางก็จะประมาณสอง
งั้นเอาหนึ่งถ้วยก่อนนะ ส่วนผมเป็นข้าวเปล่าได้ใช่ไหมข้าวเปล่ากิน มีข้าวหมกแล้วมีข้าวเปล่าไหม
มีแค่ข้าวหมกเปล่า
เอาข้าวหมกเปล่า มีข้าวหมกไก่แล้วก็มีข้าวหมกเนื้อเหรอฮะ
ใช่ค่ะมีหมกเนื้อด้วยค่ะ
เอาหมกไก่หนึ่งหมกเนื้อหนึ่ง แล้วก็ซุปหางหนึ่งก่อน
ได้ค่ะซุปหางรสจัดไหมคะ
<laughs> เอาชอบเปรี้ยวๆชอบเปรี้ยวๆ ก็ปานกลาง
ปานกลาง
กลางกลาง นี่ฮะก่อนดูของจริงดูนี่ตรงนี้เขาก่อนอาโดนั่งเลยครับ โดนั่ง มีสลัดแขกด้วย ขอดูหน่อยนะครับ นี่ กำลังทำซุป อ๋อชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ก็มีซุปหางแล้วก็มีซุปไก่ แล้วก็มีซุปอะไรซุปไก่
ซุปไก่ซุปเนื้อค่ะ
แล้วซุปเนื้อก็มีด้วย เอาซุปเนื้ออีกถ้วยนึงเลยดีกว่า ซุปหางหนึ่งแล้วก็ซุปเนื้อหนึ่งนะ นี่ฮะ ป้ายเขาสูตรลับความอร่อยกว่า60 ปี นี่ มีลูกชิ้นเนื้อด้วย สลัดแขกก็มี โดมาเดี๋ยวเรา
นะน้ำกับ
กินข้าวหมกกันนะ
น้ำ
เอาน้ำอะไร
สไป
ให้พี่โดมานั่งฝั่งนี้ฮะจะได้ไม่ย้อนแสง ระหว่างรอดูเมนูของเขาก่อนนี่ เพื่อนๆอาจจะดูสนนราคาแคปหน้าจอนะฮะ ข้าวหมกก็ประมาณ65 บาท มีหมกไก่สองสหายหมกเนื้อ อ๋อเขาเป็นเนื้ออบ 89 ซุปไก่ 50 ซุปหางวัว 139 ซุปเนื้อ 80 ประมาณนี้ครับ มาบ่ายคล้อยไม่รู้หมดยัง อ๋อ ขายดีเนาะ <laughs> ร้านเปิดกี่โมงฮะเนี่ย
ร้านเปิด7:30ค่ะ
7:30 แล้วก็ถึ
บ่าย 3ค่ะ
งบ่าย 3ก็หมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดทุกวัน
หยุดทุกวันอังคาร
หยุดทุกวันอังคาร อันนี้อะไรฮะเนี่ย
ไก่หมกค่ะ
อ๋อ อันนี้ไก่หมก
ใช่จะหมดแล้ว
จัดจานมาดูก็จัดจาน หอมเปิดมาหอมฟุ้งเลย เห็นเขียนว่าสูตรเตาถ่าน
ใช่
อันนี้คือใช้เตาถ่านทำ มันทำให้เป็นยังไงฮะ หอมกว่า
มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันมากขึ้น จะมีกลิ่นถ่านมีกลิ่นอะไรที่ไม่เหมือนกับหุงข้าวไฟฟ้า
เยี่ยมเลย นี่ได้ชิมแล้ว สูตรเตาถ่าน นี่ฮะ ขวดน้ำจิ้ม เคยไปบางแห่งก็เป็นน้ำจิ้มสีเขียวๆ บางทีก็เป็นน้ำจิ้มสีแดงๆ ต่างกัน
แล้วแต่สูตร
แล้วแต่สูตร แต่รู้สึกว่าถ้าโบราณดั้งเดิมจะออกเขียวๆ ใช่ไหมฮะ จัดแต่งจาน จานก็จานใหญ่เนาะ
แต่เดี๋ยวเดือนหน้าหนูย้ายร้านแล้วนะคะ
ไปอยู่ตรงไหน ดีเลยจะได้ บอก FC เผื่อเขาดูแล้วเขาตามมาเลยตามมาแล้วไม่เจอ
อยู่ไปอยู่ซอยอินทราวาส20ค่ะ
ซอยอินทราวาส
ซอย20ใช่
ที่มีวัดอินทราวาสนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะซอยวัดประดู่
คือเข้าซอยวัดประดู่ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วสมมติว่าเข้าทางด้านนี้ ตอนนี้สายอะไรนะ
สายหนึ่งค่ะ
เข้าทางสายหนึ่งจะอยู่ซ้ายหรือขวา
อยู่ทางขวามือค่ะก่อนถึงวัดนิดนึง
อยู่ทางขวามือ อยู่ฝั่งเดียวกับวัด
ใช่
ก่อนถึงวัดนิดนึง
ใช่
เรียกว่าซอยเท่าไหร่นะฮะ
ซอยอินทราวาส20ค่ะ
ซอย20 แต่ถ้าเข้าจากทางด้านถนนราชพฤกษ์นู่นก็จะอยู่ทางซ้าย
จะอยู่ทางซ้ายเลยวัดไปนิดนึงใช่
ซอย 20 สังเกตซอย20แล้วกัน
อยู่หน้าซอยเลยค่ะ
ย้ายวันไหนฮะ เดือน
ต้นเดือนหน้าก็คือเปิดที่ใหม่เลยค่ะ
อ๋อ ปีใหม่
ใช่
ตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่นี่เดือนกลางเดือนธันวานะเพื่อนๆ เอาว่าปีใหม่ ปีใหม่ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องจำตรงนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะไปหาอีก
ได้เลย
พอปีใหม่แล้วเดี๋ยวไปทานอีก นอกจากข้าวหมกแล้วมีอะไรฮะ สลัดแขก
ที่มาที่มีสลัดแขกค่ะ มีสลัดแขกมีลูกชิ้นปิ้ง อ่ารสเผ็ดกลางค่ะเน้นเปรี้ยว
เผ็ดกลาง แต่ชอบเปรี้ยวนะ ขอดูอันนี้หน่อย นี่แหละคือตัวไก่ ปื้อ ร้อนๆเลยอ่ะ นึกว่าตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่า ควันขโมงเลยนี่นะ หอมเจียวหอมใช่ไหมฮะหอมเจียวนะ
หอมเจียว
ของผมเป็นเนื้อจานหนึ่งเนาะเป็นเนื้อจานหนึ่ง
ใช่
ซุปมาแล้วซุปมาแล้วกินไม่หมดใส่ถุงแล้วกันแต่อยากชิมอ่ะ <laughs> กินไม่หมดเอาใส่ถุงแล้วกัน ยืนตรงนี้กลิ่นหอมมากครับยิ่งหิวอดข้าวกลางวันกันมา มัวแต่ประชุมก็เลย ไม่ได้ทานข้าวกลางวัน มี ปรุงถ้วยต่อถ้วย
ใช่ค่ะปรุงเสร็จ
มาเซตนี้อ่ะยกโชว์ผมหน่อย
นั่น
อันนี้เอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นป้าย
เ
หันทางนี้หน่อยได้ไหมครับ
เข้าไปล้างวัดที่นี่
โอเค
เข้าไปล้างวัด ไป นี้ ไปนี้
อยู่ตรงนั้นนิดนึงจะเห็นป้ายด้วยประมาณตรงนี้ฮะ เนี่ยประมาณตรงนี้ จะได้เห็นป้ายด้วย ขอบคุณครับ
วาง
นี่มาแล้ว
ค่ะ
อาหารดูเรือปลา
อันนี้หางอัน
นะ
ใช่จ้ะ
นี้เนื้อ
ใช่ค่ะ
ได้มีใส่ถุงกลับบ้านแน่พี่โดโด้
นครพนมมุกดาหาร
อันนี้คือหาง
นครพนม
นี่อันนี้คือหางฮะ อันนี้คือหางซุปหาง
วัว
น้ำจิ้มไม่พอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
วัว ครับ อันนี้นี่คือซุปเนื้อ
เนื้อ
นี่คือซุปเนื้อ นี่ น้ำจิ้มไม่พอเพิ่มได้เลยครับ โอ้มาดู นี่หมกเนื้ออลังการมากเลยอ่ะ นึกว่าราดด้วยแกงมัสมั่น ไม่ใช่นะเป็นสูตรของที่นี่เลยเนาะ
ค่ะเป็นซอส
นี่ฮะหม้อเนื้อก็อยู่ในนี้ ราดลงไป โอ้ ดีมาตอนหิวนะ <laughs> มาตอนอิ่มนี่มีทานไม่หมด นี่ฮะ โอ้โรยกระเทียม ไม่ใช่กระเทียมหอมเจียวหอมหอม นี่ครับ อย่าเพิ่งเดินมาขอมุมนี้ภาพนึงยกขึ้นได้ไหม นี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มา ฮีโร่ มาวันนี้เรามากันหิวหิว ขอบคุณมากครับ นี่
วงคะ
ฮีโร่
วงวอแหวน อืม
ทานเลย
อืม เราวิ่ง
นี่ฮะและอันนี้ของผม น้ำจิ้ม
อืม
เพื่อนๆมาทานข้าวกลางวันด้วยกันครับ โอ้ยเนื้อเปื่อยมากเลย เนื้อแบบเปื่อยๆหอมมากยังไม่ใส่น้ำจิ้มนะ อืม นุ่มมาก นึกว่าแครอท เนื้อจะเป็นตรงเอ็นเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ เขาจะมาแบบ คล้ายๆสตูนะ น้ำราดอย่างเงี้ยคล้ายๆสตู คล้ายๆสตู มันก็เลยจะเป็นแบบเค็มๆนัวๆตอนนี้ คำนี้ผมราด น้ำจิ้มลงไป น้ำจิ้มหยอดลงไปแล้วเข้ากันเลย เข้ากันเลย วันนี้คงไม่ทานข้าวเย็นแล้ว ซุปหางวัว ซดแล้วคล่องคอมาก เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี ปึ๊บ ปึ๊บ กระดูกหลุด
ฟ้า อืม อยากไหม อืม
ซดด้วยซุปเนื้อ รสชาติเหมือนกัน แต่ซุปเนื้อเนี่ยเนื้อจะมาเป็นตอนๆนี้ครับ สั่งเป็นข้าวเปล่าแล้วกินกับซุปเนื้อกินกับซุปหางวัวนี่อร่อยนะ อ๋อเขาไม่มีข้าวเปล่ามีเป็นข้าวหมกเปล่า อืม อืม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  อืม ขอน้ำจิ้มอีกสองถ้วยได้ไหมครับ อืม ขอบคุณครับ อืมอืม อืม เขาน่าใช้เนื้ออย่างดีอะ หมกเนื้อนี่ใช้เนื้ออะไรฮะเนี่ยทำไมนุ่มจัง
ใช้เนื้อน่องค่ะ
เนื้อน่องเลยเนาะน่องลายเนาะ เป็นเนื้อน่อง แต่ว่าคงเคี่ยวอย่างดีอะเปื่อย โอ้ยดูเนื้อสิ เพื่อนๆดูเนื้อสิ ดูเนื้อสิ ดูเนื้อ น้ำซุป ขอช้อนส้อมอีกคันได้ไหมครับ
ช้อนกับช้อน
ช้อนกับช้อนเดี๋ยวพ่อเอาให้ เอาช้อนอย่างเดียวช้อนคัน
งาน ทุ่งดอกกระเจียว
ช้อนกับช้อน
ทุ่งดอกครับ
คนนี้เขากินช้อนกับช้อน เขาไม่กินช้อนกับส้อม
นะ
ขอบคุณครับ ผมเอานี่ ซุปหาง เอาหางมาแบ่งกับพี่โดก่อน พี่โดมาคนละครึ่ง กินหางคนละครึ่ง เอากระดูกออกก่อน วัดเลย เลาะกระดูกออกก่อน เดี๋ยวพ่อเอาให้เนี่ยเดี๋ยวพ่อแบ่งอันนี้ให้ อืม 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 หางอืม อืม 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 ทีแรกนึกว่าให้น้ำเยอะนะแต่ว่าซดคล่องคอดีมากเลยอ่ะ อืม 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 เรียกว่ามาร้านนี้ต้องกินเลยล่ะต้องกินเลยล่ะซุปหาง เดี๋ยวจะ เลาะเนื้อ เดี๋ยวเอากระดูกมาจูบ แต่แทบหมดแล้วล่ะหมดแล้วล่ะเนี่ย ต้องกินช้อนกับช้อนแล้ว แต่ว่าเอาจริง เอาเนื้อไหมกินไหม นี่ ช้อนกับช้อนมาแล้วครับพี่โด เอาจริง เห็นช้อนกับช้อนแล้วเอาเลยถ้วยไหนก็ได้ลูก คือเดี๋ยว FC ที่เข้ามาติดตามใหม่จะ งงว่าอ่ะช้อนกับช้อนคืออะไรแต่ถ้า FC ที่ติดตาม เก่าๆอาจจะรู้แล้วว่า ฝึกโดโด้มายังไงนะ คือคำว่าช้อนกับช้อนเนี่ย นั่นหมายถึงเมื่อก่อนเขาทานข้าวอ่ะเขาชอบที่จะทานข้าวอะไรที่มันซดน้ำแกง เมื่อก่อนเขาก็จะตักข้าวมา ตักข้าวอยู่ในช้อนเนี่ยแล้วก็เอาช้อนเนี่ยไปจม กับน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาทานใช่ไหมฮะ พอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาแน่เลยถ้าเกิดเขาไปทานร่วมโต๊ะคนอื่นหรือว่า มันก็จะทำให้ น้ำซุปเนี่ยอาจจะ ข้าว หล่นลงไปใช่ไหมฮะ ก็เลยฝึกเขาว่าอ่ะงั้นโดโด้เอาช้อนกับช้อนไป แล้วก็ทำให้เขาดูว่า เนี่ยช้อนนะทำอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำไปราดแบบนี้ มันก็จะในการที่จะ เลื่อนไปแล้วก็น้ำ มาหกเนี่ย ก็จะน้อยลง เพราะนั้นพอแบบนี้เนี่ยคุณแม่อาจจะเจอในคลิป คุณแม่หรือผมจะถามหาเอาช้อนมาอีกคันนึง
อืม
เนี่ย เป็นที่มาว่า โดโด้ทานช้อนกับช้อน เนื้ออร่อยมากเลยกินข้าว ให้เยอะมากเลยเนื้อกินข้าวหมดแล้วยัง ข้าวเพิ่ม2ถ้วยได้เลย <laughs> เพิ่มข้าว2ถ้วยได้เลยแต่สั่งเนื้อมาจานเดียว เพราะให้เนื้อเยอะมากเลยครับ อร่อยด้วย มาเป็นก้อนๆเป็นตอนๆเนี่ยข้าวผมหมดแล้วนะ ผมก็เลย กินเนื้อ
หม้อ
แล้วก็หอมนุ่มไม่เหนียวเลยครับ ยังไม่หมด นะ สุดยอด แบบที่อยู่ในโลโก้คือตัวหนู
หลานสาวค่ะ
อ๋อหลานสาวอ๋อนึกว่าหนูตอนเด็กๆ <laughs> อ๋อหลานสาว
เป็นหลานสาว
หลานสาวก็แปลว่าหน้าตาคล้ายกัน หน้าตาสวยเหมือนกัน <laughs> นี่ครับ ทีแรกนึกว่าเป็นโลโก้ตั้งแต่เด็กๆร้านเปิดมานานแล้วใช่ไหมครับ
เปิดมาปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งแล้ว
เกือบปีแล้ว เรื่อย
ใช่เริ่มต้นที่นี่
ๆใช่
แล้วเดี๋ยวก็จะย้ายตรงนู้นน่าจะกว้างขวางกว่าเดิมเนาะ
ตรงนู้นใช่ค่ะจะที่กว้างกว่านี้
เพราะว่าลูกค้าเยอะขึ้นแหละ ได้ยินข่าวว่า อร่อยมากลูกค้าตรึมครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมา เปียโด นี่ครับ
ไปนอนที่โคราช
คือบอกน้องเขาว่า FC ที่ติดตามช่องอ่ะ
ไปนอนที่โคราช
อร่อยไม่อร่อยเขาไม่เชื่อคำพูดผมหรอกเขาจะดูน้องโดโด้เพราะเด็กออทิสติกไม่โกหก เพื่อนๆดูนี่ฮะ ดูนี่
บอก
เผลอหันไปคุยแป๊บเดียว
อืม
เขาบอกอร่อยไม่อร่อยไม่เชื่อหรอกอาจารย์จะพูดยังไงเดี๋ยวดูน้องโดโด้ดูว่ากินหรือเปล่า นี่ แล้วก็เนี่ยทีแรกว่าจะ
ก็
กลัวน้องโดโด้กินไม่หมดก็จะเอาใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงแล้ว <laughs> เกลี้ยงแต่ว่าคงจะรวบมื้อเย็นนะพี่โด
เวน
เดี๋ยวเรากลับบ้านไป
บอกออกกำลังกายที่บ้าน
ออกกำลังกายที่บ้านแล้วมื้อเย็นไม่ต้องกินแล้วนะ
นะ
ได้ไหม
ครับ
กินน้ำเต้าหู้พอ
พอ
พอไหม
ครับ
โอเค
พอไหม
โอเค
ขอพัก โอเค
โอเค อร่อยไหม
อะไรครับขอไหมขอพัก
สุด
สุดยอดใช่ปะ
พระเจ้า พระเจ้า
ยอดมาก
เยี่ยมเลยอ้าวยังไม่จบ <laughs> ยังไม่วางช้อน เห็นไหมขนาดขูดถ้วยขูดชามแต่แตงกวากินไม่เป็นนะเพื่อนๆอ่ะมางั้นเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน ไหนๆวันนี้ไม่มีแขกโล่งๆสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้คร่าวๆว่า จะย้ายร้านใช่ไหมสรุปอีกทีนึงเราย้ายไป
ใช่ ค่ะ ย้ายไปอยู่ซอยวัดอินทราวาส20ค่ะซอยวัดประดู่ค่ะไปต้นเดือนหน้าค่ะต้นเดือนหน้าเปิดร้านใหม่ตรงนั้นเลยค่ะ
ก็คือมกรา
ใช่ค่ะมกราใช่
68 เลิกดีเลยปีใหม่ขึ้นปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
ก็เชิญชวน FC ผมหน่อยครับ
ก็เรียนเชิญได้นะคะสำหรับใครที่
ของช่องโดโด้พาเที่ยว
อยากทานข้าวหมกหรือชอบทานข้าวหมกที่ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะก็เรียนเชิญได้ที่ร้านข้าวหมกไก่เตาถ่านซากินะนะคะก็จะมีเมนูใหม่ๆของทางร้านที่เพิ่มขึ้นมาด้วยฝากติดตามเพจของเรานะคะข้าวหมกไก่เตาถ่านซากินะได้เลยหรือว่าสั่งช่องทางออนไลน์ได้ค่ะมีทั้ง Grab แล้วก็ LINE MAN ค่ะชื่อเดียวกับเพจเลยนะคะ
หรือเขาทำไม่เป็นเขาจะโทรมาสั่งแหละโทรมาถามจะโทรมาถามว่าเอาปิดหรือยังโทรมาถามว่าไอ้นั่นหมดหรือยังเอาตักนี่ไว้หน่อยเดี๋ยวขับรถผ่านแล้วก็จ่ายตังค์ส่งได้เลย
ได้ สั่งได้เลยค่ะ
บอกเบอร์โทรหน่อยจ้า
เบอร์โทรก็จะเป็น096นะคะ8049698ค่ะอีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น097ค่ะ2599145ค่ะ เป็นเบอร์2เบอร์ที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ได้สั่งแก๊ปสั่งอะไรได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
search หาคำว่า
ข้าวหมกไก่เตาถ่านสกินะค่ะ
เตาถ่านด้วยนะเพราะว่าบางทีชื่ออาจจะคล้ายๆกันเนาะผมก็ทานข้าวหมกไก่หลายหลายเจ้า
ใช่
อะไรอาลีไปเชียงรายก็ไปทานอะไรเงี้ยคล้ายๆคล้ายๆ
มีอาลีซ่ามีซากินะ
คล้ายๆกันแล้วบางทีก็สับสนก็ search ชัดๆว่า
ข้าวหมกไก่เตาถ่านสกินะค่ะ
นี่ครับนี่ซากีนะสะกดอย่างนี้เลย นี่ฮะเป็นลูกน้องเขาตอนเด็กๆไม่ใช่หลาน เดี๋ยวสแกนเท่าไหร่เดี๋ยวจะกดเป็นเงินเท่าไหร่ที่ผมทาน
400ค่ะ
สนนราคาก็50-60อะเนาะใช่ไม่แพงสำหรับ ปริมาณและคุณภาพและความอร่อยจ้ะจ่ายตังค์เขาก่อนครับสแกน อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับใครมาตรงนี้สายหนึ่งนะสายหนึ่งอ๋อแต่ไม่ต้องจำหรอกเขาจะย้ายร้านอยู่แล้ว เขาจะย้ายร้านอยู่แล้วปีใหม่ถ้ายังธันวาเนี่ยมาได้ ตรงนี้สายหนึ่งเนาะ สายหนึ่ง ถ้าทันใกล้ๆนี่ตลาดอะไรอ่ะ ตลาดวัดประดู่ แต่ว่าไม่ต้องจำเดือนมกราเขาย้ายร้านเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปอีกทีหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้ขอบคุณครับอาโดไป กลับบ้าน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดได้เดี๋ยวนะครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
เจอไปครับเจอไป เจอไปเจอไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ใส่แมสครับไปขึ้นรถกลับบ้าน